สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Araya Psk เย้วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปที่ Drum Tower ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่เมืองหนิงโปแต่ว่าถ้าไปใน Google Map เขาจะเรียกว่าหนิงป่อนะคะ ตอนนี้คือยังงงๆกับ Google Map อยู่นะคะว่า คือแบบที่จีนอ่ะมันใช้ Google Map หาเลขแบบ เลขรถเมล์ไม่ได้นะคะ แล้วก็เราก็เรียกรถแท็กซี่ไม่เป็น เราก็เลยจำเป็นต้องเดินนะคะ แล้วก็ที่นี่เนี่ยอยู่ใกล้ๆกับโรงแรมที่เราอยู่ก็คือโรงแรมที่แบบตรงข้ามกับสถานีหนิงปอเลย ก็ชื่อโรงแรมว่า Fortune อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เดินมาใช้เวลาประมาณ 24 นาทีนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เย่เล็ก <laughs> คือรอพ่อทำคอนเทนต์สักครู่นะคะ ก็เลยจะมาถ่ายให้ดูด้วยว่าเดี๋ยวเราจะไปกันที่ Drum Tower นะคะ เผื่อใครที่มาเมืองนี้จะได้ลองไปดูคือล่าสุดใช่ปะที่เราเข้าไปดูใน Google ตอนแรกอะตอนเช้าๆอะเราว่าจะไป Ocean World คือมันเป็นหนิงป่อ Ocean World นะคะ แล้วทีเนี้ยมันมีคนไทยอะเข้าไปเม้นแบบประมาณว่าตั้ง 186 หยวนมันได้แค่นี้เองเหรออะไรประมาณเนี้ย เราก็เลยไม่ไปแล้ว เราก็เลยจะไปที่ Drum Tower แทนนะคะ ถ้าใครที่เคยไปแบบอันนั้นนะก็มาคอมเมนต์ได้นะคะ ว่าแบบมันดีจริงหรือว่ามันไม่โอเค แต่ว่าด้วยความแบบว่าเราอะเหมือนตื่นเช้ามาหลายวันด้วยแหละ แล้วก็แบบเหนื่อยๆนะคะ วันนี้ก็เลยพักอยู่ที่โรงแรมไม่ค่อยได้ทำอะไร อันนี้ก็เพิ่งจะออกมาข้างนอกนะคะ นี่ เมืองนี้คือเปิดไฟสวยมากๆ ตอนกลางคืน ตอนนี้พ่อเราก็จะเป็นยูทูบเบอร์ไปอีกคนนึงแล้วถ่ายคอนเทนต์ทุกที่เหมือนเขาคิดถึงอะแบบว่าอยากคุยกับคนไทยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบต้องรายงานข่าวตลอดทุกสถานการณ์นะคะ อะไรอะ
พาส
ฮะ
พาส
อะไร
พาส
พาสอะไร
พาสปอร์ต
พาสปอร์ตลืมเลย ลืม
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ก็คือมาที่เนี่ยแบบเปลี่ยนตั๋วเยอะมากนะคะ คือเลื่อนเป็นวันอื่นอะไรเงี้ย แล้วก็สถานีรถไฟอ่ะเหมือนครั้งแรกที่เราเลื่อนอ่ะเขาก็ยังไม่คิดตังค์ แต่ถ้าครั้งที่สองอ่ะเขาจะคิดประมาณ 20%นะคะ เขาถึงเปลี่ยนตั๋วให้แล้วก็โดนด่านิดหน่อยอะไรเงี้ย แล้วก็มีคนในทริปเรานะคะ ก็คือแปะสมเกียรติไปเปลี่ยนตั๋วให้เรา แต่ว่ายังไม่ได้พาสปอร์ตคืนมา <laughs> แปะส่งเลยมาท้วงติงนะคะ ว่าลืมพาสปอร์ตหรือเปล่า ตอนเช้าๆที่เมืองเนี้ยคือแบบแอบร้อนนะคะ แต่ว่าพอตอนดึกอะมันก็จะหนาวหนาวประมาณ 13-14 องศา ก็เลยต้องใส่ Heattech นะคะ แล้วก็มีใส่เสื้ออันนี้ใส่ 3 ชั้น เดินชมเมืองกัน เมืองหนิงป๋อ
โอ้ที่อื่นสวยสวยกว่านี้อีกไปเถอะ เดี๋ยวจะดึก
เมืองหนิงป๋อในยามค่ำคืนจีนอ่ะเขาจะมีความแบบเป็นเมืองตึกๆ
นี่เราเลย
แล้วก็เป็นเมืองโบราณผสมผสานกันไปอ่ะ น่าเที่ยวดีนะคะ
ลาลูกสะพานไซ
คือสำหรับคนที่เป็นนักท่องเที่ยวก็ได้
ห้องน้ำ
หรือว่าแบบว่าเป็นสำหรับแบบคนที่อยู่ในเมืองทำงาน
คอย เรือ วัดหัวกั้วหยาง
ก็ดีเหมือนกัน
หัวกั้วหยวน
สวนสาธารณะอะไรเขาก็ใหญ่มากๆ Feel การเดินจีบกันของซีรีส์จีนมีอยู่จริงค่ะทุกคน คือที่เนี่ยเวลาที่เดินอ่ะ มันก็คือเดินได้ทั้งเมืองนะคะ แล้วแบบบรรยากาศคือสวยโรแมนติก อย่างเงี้ยทุกคนดูดิไฟเฟยอะไรอย่างเงี้ย คือในหนังจีนนะที่เห็นน่ะ คือเรื่องจริง แต่อย่าพูดถึงเรื่องห้องน้ำนะคะ เรื่องห้องน้ำนั่นก็มันก็จะเป็น behind the scene ที่เขาแบบไม่พูดถึงในซีรีส์นะคะ แต่ถ้าเป็นเมืองแบบเบื้องหน้าฉากหน้าเนี่ยก็สวยงามเอาการอยู่
ไม่ อิจฉาดีครับ ไม่ได้มา คนที่มาก็
<laughs>
สนุกนะครับ
ปวดกระหม่อมไหมหนาวไหมตอนนี้
ปวดดิครับ ตอนนี้หน้าชาไปหมดแล้วครับ หัวเหม่งก็เย็นเยือกแล้วครับ
มีรถก็ไม่นั่งนะคะ อยากเดินไม่รู้จะขึ้น
กำลังกายย่อยครับ ย่อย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 อาหารเพิ่งไปรับประทานมาครับ
อาหารที่นี่เป็นยังไงคะ รีวิวนิดนึง
อ๋อก็มันก็รสชาติก็พอๆกับที่เมืองไทยนะครับ การกินอะไรมันก็จะคล้ายๆกันนะครับ
ใช่
ก็โอเคนะครับ
ไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารเลยนะคะ มันมีของกินแน่นอนเลย ห่วงเรื่องว่ามันจะมันเกินไปเล็กน้อยถึงปานกลาง
โอเคใช่ถูกต้องเลย
ของเขาจะแบบ คือน้ำมันใส่ไปประมาณครึ่งจานแล้วอีกครึ่งจานเป็นซอสนะ <laughs> อะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าเดี๋ยวตอนกลับก็คงต้องนั่งรถบัสคือเราไม่รู้ว่ารถเมล์เบอร์อะไรตอนนี้
จำทาง
จะบอกว่าไอ้แผนที่ที่จีนนะคะ ที่เราใช้ตอนเนี้ย มันจะมีแผนที่ชื่อว่าไปตู่ ก็คือ search ในแอปอะไรนะ
ไปตู้
ไปตู้ แล้วก็มันเป็นภาษาจีนหมดเลยทุกคน คือเราต้องก๊อปชื่อจากใน Google Map ไปใส่ในไปตู้นะคะ แล้วมันจะแบบขึ้นให้ว่าเลขที่บัสมันเบอร์อะไร แต่ก็ยังงงๆกับ Google Map ของเขาอยู่อะ <laughs> ก็เลยไม่รู้ว่าขึ้นรถบัสตรงไหนนะตอนกลับน่าจะต้องขึ้นรถบัสแล้ว เพราะว่ามัน เริ่มหนาวแล้ว นี่สวนสาธารณะของจีนนะคะ ใหญ่มาก ตั้งแต่เดินมาเมื่อกี้เป็นเกือบจะเป็นกิโลแล้วอะ แต่ว่าเขาปิดแล้วนะคะ ตอนดึกๆ ก็คือเดินได้รอบๆเท่านั้น
นี่เหนือหมวก
นี่
ที่นี่เนาะนี่ไงจากทางนู้นที่เราเดินมานะ
อ๋อ ไปส่งเขาไป survey กันตอนเช้าๆ
ข้างกำแพง
แต่เราอยู่ในห้องอยู่
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่เจิ้นยิ่งแอลยู
ดูแบบอลังการแล้วมีความโรมันเล็กน้อย
ไฟมันยังไม่เขียวต้องร้อยไฟเขียว
ถนนที่นี่ก็ยังใหญ่เหมือนเดิมนะคะ คือแต่ละเมืองเนี่ยสร้างถนนใหญ่เหมือนกันเลย ไม่แพ้กันนะคะ เพราะว่าเมืองที่เราไปจะเป็นเมืองแนวแบบอุตสาหกรรมอะไรอย่างเงี้ย เมืองที่เขาทำงานทำการกันนะคะ รัฐบาลเขาก็สร้างถนนให้ใหญ่มากๆ ยังไม่ได้เจอเมืองที่แบบว่าเป็นชนบทเลยนะคะ ก็เวลาที่แบบว่าเดินที่นี่นะคะ มันจะไม่เหมือนประเทศไทย เพราะว่าเขาจะมีเลนมอเตอร์ไซค์ด้วย แบบว่ามันจะมีเลนมอเตอร์ไซค์แล้วก็มีเลนรถนะคะ มันก็ต้องหันซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวานะคะท่องเอาไว้ในใจว่าซ้ายขวาซ้าย แต่ว่ามันต้องระวังเพราะว่าที่เนี่ยทางเดินอะรถมอเตอร์ไซค์ชอบแบบมาข้างหลัง แล้วรถที่เนี่ยมันเป็นรถแบบมอเตอร์อะเขาเรียกอะไรรถไฟฟ้ามันก็เลยแบบไม่มีเสียงเลยนะคะ แล้วเขาก็แบบว่าเราก็ต้องระวังตัวเอาเอง เพราะว่าเขาก็จะไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่เขาจะกดแตรใส่เราเองค่ะ จะไม่พูดอะไรมากนะคะ ที่นี่ประหยัดพลังงาน แล้วก็ความเลิศอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือที่เนี่ยไม่ค่อยเห็นรถที่มันเก่าๆเลยอะทุกคน มันจะเป็นรถใหม่แล้วมันจะไม่ค่อยมีควันอะแบบเวลาเดินบนถนนอะควันส่วนใหญ่นะคะ ที่มันเป็นพิษเนี่ย จะเป็นควันบุหรี่ซะมากกว่า ไม่ใช่ควันรถเหมือนแบบในกรุงเทพอะได้อย่างก็ต้องเสียอย่าง
ที่นี่เขานอนกันหมดแล้วเฮีย
ดูตึกนี้เล่นไฟตลอดเวลาเลยอะ อลังการนะคะ ขณะนี้นะคะ ทุกคนทางที่เราไปอ่ะก็เงียบสนิทมากนะคะ แล้วคนที่นี่ก็นอนเร็วมากๆ คือเซเว่นที่เนี่ยไม่มีเซเว่นที่นี่จะไม่ค่อยมีนะคะ เพราะว่ามันแบบมันแพงมันสู้แฟมิลี่มาร์ทไม่ได้
นี่ไง
มันจะมีเป็น
ลาสันเนี่ย
ร้านแบบ
นี่มันชื่ออะไรเนี่ย
โชห่วยหรือว่าลอสันมีแฟมิลี่มาร์ทอะไรประมาณเนี้ย
รอสันหรือเปล่า
เนี่ยมีลอสันที่นี่นะคะ ก็มองหาลอสัน
ถามว่า
เพราะว่าลอสันน่าจะเยอะสุด
รอได้ไง
ที่มันจะแบบมีโอเด้งในนั้น ไม่ได้เปิด 24 ชั่วโมงอะ่ะ คนที่นี่เขาก็กลับบ้านไปนอนกันนะคะ เงียบๆ เมืองแบบเงียบๆ แล้วก็ไม่มีนักท่องเที่ยวเลย เพราะว่าเราน่าจะเป็นกลุ่มแรกๆที่มาท่องเที่ยวนะคะ และไปจุดท่องเที่ยว เดี๋ยวไปดูว่าที่ที่เราจะไปเที่ยววันนี้นะคะ คือมันก็เป็นสถานที่โด่งดังนะคะ ที่ reception แนะนำมา แต่ก็ไม่รู้ว่า มันจะมีคนเยอะหรือเปล่า เหมือนกับอีกที่ที่เราไป อุ้ย อุ้ย มีการแบบรดน้ำต้นไม้อะตัวรับศึกหนัก ทุกคนเขา ฉีดน้ำรดน้ำต้นไม้อะ หรือว่าล้างถนน เขาล้างถนน ไม่เป็นไรพ่อเราเดินได้ ที่นี่มีการล้างฝุ่น ก็ว่าทำไมถนนเขามันถึงสะอาดมาก แล้วเมืองที่นี่ทุกคนสังเกตไหมว่า มันไม่มีสายไฟเลยอะ คือมันดูเรียบร้อยแล้วสะอาดตาเหมือนอยู่ในซีรีส์ตลอดเวลาเลย ทีนี้เราก็มาถึงหน้าซุ้มประตูแล้วนะ นี่นะคะ แถวนี้จะมีลอสันเยอะเป็นพิเศษ และมีร้านขายยาด้วย
ขับต่อไปยังกองยูอันแอลยู
พ่อ เนี่ยถ่ายก่อนก็ได้ ถนนนี้นะคะ เป็นถนนชื่อจงซานซีหลู แล้วมันก็จะแบบว่า surround ไปด้วย มีตึกอะไรเยอะมากนะคะ ตรงนี้แบบเป็นที่ที่ดังมาก คือเวลาที่เราจะหาสถานที่เที่ยวนะคะ เราก็จะกดเข้าไปที่Google Map นะ แล้วก็มันจะมีแบบให้เลือกอะว่าเป็น shopping mall เป็นแบบ เป็นสถานที่เที่ยวหรือว่าเป็นร้านอาหารอะไรเงี้ยปั๊มน้ำมันอะทุกคนแล้วก็ลองกดดูมันคือมันใช้ได้กับทุกที่ในโลกจริงๆ work มากๆนะคะ ใครที่แบบมาแบบไม่รู้เรื่องรู้ราว <laughs> มาแบบไม่ได้เตรียมการตึกนี้ที่ ที่มันวูบับวูบับทุกคนพ่อเราจะเป็นยูทูบเบอร์
ผมถ่ายอย่างนี้ถ้าผมไม่บอก
รอพ่อทำคอนเทนต์นะคะ แปะส่งก็คือนั่งรอแล้ว อันนี้คือคิดว่าเหมือนจะเป็นที่นั่งรอข้ามถนนนะคะ แล้วมันสะอาดด้วยก็คือนั่งกันจนเงาวับ แล้วเขาน่ารักมากอะ ดูดิ แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยทุกคนสังเกตไหมว่าที่นี่เหมือนประเทศญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีเลย ถ้าเราไม่บอกว่าอยู่จีน ทุกคนจะรู้ไหมว่าเราอยู่ที่ประเทศอะไรนั่นดูคอนเทนต์เขา คือแบบถ้าให้เขามาเป็น content creator ช่องเราอาจจะดังไปแล้ว เขาคงไม่ว่างขนาดนั้น ถึงแล้วกับ Drum Tower นะคะ เป็นขายของเหมือนที่เราเคยไม่อะมันไม่เหมือนนะทุกคน คือมันจะเป็น feel ที่ไม่เหมือนกันเลยนะคะ คนก็ไม่พลุกพล่านมากเท่ากับที่อู่ซีร้านเขาปิดเยอะแล้วเนาะ หรือว่าเราอาจจะยังไม่เข้าถึงผู้คนมาก ของเสียบไม้ต่างๆ เรากินอิ่มแล้วพอดี แล้วเขากำลังล้างจานอยู่ตรงนั้นเลย โอเค นี่อันนี้แบบเป็นจักรยานยนต์บ้านเขาทุกคน คือมันเหมือนจักรยานอะบางทีเขาก็ปั่น บางทีเขาก็มอเตอร์อะไรประมาณนี้
เข้าไปข้างใน
ไป
เหยียบ
เนี่ย เข้ามามันก็จะแบบเป็นซอยแยกไปอีกนะคะที่นี่
ก็ฟ้าว สารโบราณโบราณ
ก็มีความแบบโบราณโบราณนิดนึง แล้วมันจะแบบเป็นซอยแยกแบบนี้ทุกคน ซึ่งมันไม่ได้ไกลมากนะคะที่นี่ เฮ้ยมันมีอีกซอยหนึ่งอะ คือเป็นออกแนวแบบออกแนวเดินสยามและอันเนี้ยออกแนวเดินสยาม แต่ มีความโบราณโบราณนะคะ นี่ก็จะมีชงมีชาอะไรก็ ถือว่ามันก็มีของครบในเรื่องของการกินและของจุกจิก น่ารักน่ารัก คนไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่ นี่เดินเข้ามาในร้านนี้ มันก็จะแบบเป็นของจุกจิกแต่ว่า เกรดคือคล้ายๆกับญี่ปุ่นเลยนะทุกคน นี่น่ารักไหม นั่นแหละ แต่แบบเหมือนเขาจะปิดร้านแล้วนะคะ มีร้านทาโกยากิ แล้วก็มีแบบไอ้ทอดอย่างเงี้ยที่เขาชอบขายที่ไทยอ่ะ มันคือของจีนเลยชอบกินกัน ซึ่งทางเราก็ ขอไม่ลองแล้วเพราะอิ่มแล้วนะคะ นั่นมีหมดขนมปัง แมคโดนัลล์ยังมาทุกคน แต่มาในแบบที่เป็นความจีน ตอนนี้พ่อฉันหายไปแล้วค่ะโอเคค่ะ หนูก็อยากเข้าไปดูเหมือนกัน อยากเข้าไปดูไม้เซลฟี่นะคะ ว่ามีแบบใหม่ยังไงบ้าง ไหน
35 หยวนนี่ตกกันเท่าไหร่วะ
35คูณ 5 150กว่า
150 50
ของไทยแค่100เดียวเองใช่ไหม
ก็ไอ้โบอยู่นี่ไง
คนที่นี่แบบมันก็น่ารักมากๆนะคะ คือมันก็น่าจะเป็นของใหม่แหละ แต่เขาทำให้แบบว่าเป็นธีมแบบอดีต ปัจจุบันอนาคตอดีตนะคะ อดีตค่ะทุกคน คือเอาจริงๆที่นี่คือมีครบทุกอย่างจริงๆนะ มันดีกว่าไปเดินอยู่ข้างถนนแถวนี้นะคะ เพราะว่าข้างถนนแถวนี้คือเงียบมาก ของเขาน่า น่ารัก เรารู้สึกว่า คือเขาจัดของขายแล้วมันดูแพงนะคะที่เนี่ย แล้วบางอย่างอ่ะมันแพงกว่าที่ไทยด้วย ก็คือเคสที่นี่อ่ะ อย่างเคสโทรศัพท์ใช่ปะมันเขาขายร้อยเท่าไหร่35หยวนก็คือ150กว่านะคะ ซึ่งมันก็แพงกว่าที่ไทย ที่ไทยก็คือ อันละ100ใช่ปะล่ะ ของหวาน แต่เซ็งเลยอ่ะ เมื่อกี้แบบไปเหยียบอะไรก็ไม่รู้ท่ออ่ะ น้ำกระเด็นเลยอ่ะ เงี้ยวทำยังไงดี เดี๋ยว เราต้องเช็ดมันซะหน่อย มีช้อปปิ้งด้วย มีร้านช้อปปิ้งนะคะ ครบมากๆ แต่ว่าที่นี่คือแบบปิดเร็วนะ สามทุ่มครึ่ง หรือเราอ่ะมาช้าเอง เนี่ย ก็จะแบบมีชุดอะไรอย่างนี้ สวยๆ แล้วที่เนี่ยมันแปลกอย่างหนึ่งทุกคนก็คือ ในห้างอ่ะยังต่อได้เลยอ่ะ งงมาก เดี๋ยว ที่นี่ในห้างยังต่อได้นะคะทุกคน คือแปลกมากๆ แต่จริงๆตอนนี้ก็คือยังปิดไม่เยอะหรอก แต่ถ้ามีแบบนักท่องเที่ยวเยอะอะอาจจะ ถ้ามีนักท่องเที่ยวเยอะอะมันอาจจะแบบเปิดนานกว่านี้ก็ได้ แต่อันนี้มันก็ไม่ค่อยมีคนไง เขาก็อาจจะคิดว่าจะเปิดทำไมวะเนี่ย มันไม่มีคนแล้วจะเปิดให้ใครมาอะไรอย่างเงี้ย คือดีทุกคน เหมือนแบบเป็นตลาดช้อปปิ้งในญี่ปุ่นน่ะ ว่าอย่างนั้นเลยก็ได้ คือครบอ่ะ จบครบในที่เดียวนะคะ ทั้งกินทั้งช้อปปิ้ง และ มาเดินสวีท <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เดินเฉยๆ เดินเอาบรรยากาศก็คือได้นะคะ ทุกคนร้านนี้ก็คือร้านกันตุยนะคะ เพราะว่ามันเป็นร้านแบบเขาเรียกอะไร ร้านแคลิฟอร์เนียมากินะคะ อร่อยดี ซูชิก็อร่อยร้านนี้ เราชิมมาแล้ว แต่ไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนะคะ นี่ สีเหลืองๆ มันจะมีตามตลาดแบบนี้แหละ แต่ถ้าที่อื่นอ่ะ ก็ไม่ค่อยมีนะคะ ทุกคนเราทำเป็นไปบ่นเขานะคะว่าเขาปิดเร็วตอนนี้คือ สามทุ่มสี่สิบ แล้วจ้า มี ชุดทั้งแบบชุดแฟชั่นด้วย แล้วก็ชุดสมัยก่อนด้วยนะคะ คือบอกเลยว่าช็อปเพลินถ้ามากับเพื่อนสาว นี่ สไตล์เขาก็ มันก็น่ารักนะ คือมันแบบว่ามันเข้ากับความหนาวความอะไรอย่างเงี้ยของเขา แต่ถ้าให้ใส่ที่ไทยเนี่ยก็คือน่าจะต้องใส่ไปเดินห้างอย่างเดียวนะคะ ดู พวกร้านต่างๆเขาเนี่ยก็คือทำแล้วแบบ มันน่าเข้าอ่ะทุกคน มันมีไฟ มีแบบรูปภาพนู่นนี่นั่นนะคะ คือมันน่าเข้าแต่ดิฉันอิ่มแล้วตอนนี้ <laughs> มันเลยไม่เข้าแล้วนะคะ แล้วมันก็ดึกแล้วด้วย ในบรรยากาศอบอุ่นมากๆอ่ะทุกคน คือแบบถ้าบ้านเรามีตลาดสวยขนาดนี้นะ มันต้องลงทุนเยอะอยู่นะคะ <laughs> แล้วแบบอันนี้คือเหมือนขายนักท่องเที่ยวอ่ะนึกออกไหม แต่แบบคนจีนเขาตอนนี้เขายังแบบไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเท่าไหร่ไง แต่มันสวยมากๆทุกคน เชื่อว่าถ้าสมมติเปิดประเทศปุ๊บอะแล้วมีนักท่องเที่ยวมันจะยิ่งคึกคักคึกคะนองมากกว่านี้เยอะนะคะ ใครที่แบบ ชอบหรือว่าดันหลงมาเมืองนี้นะคะ แล้วไม่รู้จะไปไหนอะก็ลองมาที่นี่ได้นะ ไม่ผิดหวังนะคะ คนที่นี่ก็น่ารักนะ ที่เมืองเนี้ยคือจะแบบ เรียบร้อยเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ยิ้มเหมือนคนไทยเลย คนที่เนี่ยแบบใจเย็นกับเรานะคะ ไม่ค่อยตะคอกไม่ค่อยโวยวาย คือแค่เปลี่ยนจังหวัดอะก็เปลี่ยน นิสัยไปเลยนะคะ เนี่ยเหมือนในซีรีส์จีนอยู่เด้อ เข้าใจเลยว่าในซีรีส์จีนอะมันจะอารมณ์นี้เลยอะเหมือนเราหลุดมาอยู่ในซีรีส์แบบสมัยก่อน แต่มีของกินของสมัยนี้อะเอาไงอะอันนั้นก็จะเป็น Drum Tower นะคะ ที่มันมีใน Google Map นี่ดูสาวๆที่นี่ก็คือ หน้าตาน่ารักมากๆ แต่ว่าถ้าใครมาเมืองเนี้ยแบบ อันนี้เป็นส่วนตัวที่สังเกตอะว่าเด็กที่เนี่ยน่ารักมากอะคือเด็กแบบเด็กน้อยอะแล้วก็เหมือนแบบที่นี่เมืองนี้เด็กเยอะอะ แล้วเด็กเขาจะชอบยิ้มให้อะไรอย่างเงี้ยแบบน่ารักอะแล้วแก้มมันจะแบบแดงๆนะคะ เพราะว่าเขาหนาวอะแล้วผิวเขาเนียนมากๆอะทุกคน แหละเซินนะคะ แต่ว่าถ้าผู้ใหญ่ก็ยังเนียนอยู่นะคะ แต่ว่าไม่เท่าเด็กอะ เมื่อกี้ก็คือมันจะเป็นเต้าหู้รสหม่าล่า อันนั้นก็อร่อยเหมือนกัน ซองเขาจะเป็นคล้ายๆแบบนั้นนะถ้าใครเจอก็ลองชิมดูได้ แต่ว่าแน่นอนว่าเขาก็จะไม่พลาดเอกลักษณ์ของเขานั่นก็คือน้ำมันนั่นเอง <laughs> แต่มันจะมีพริกหม่าล่าให้เราแซ่บๆนะคะ เป็นเต้าหู้แบบเต้าหู้บางๆนะคะ แล้วก็มีพริกหม่าล่า นี่ถ้าเจอร้านแบบอะไรอย่างเงี้ย ของเยอะเลย นะคะ
Gift shop
ทุกคนดูความน่ารักของคนจีนนะคะ
เราไปซื้อตั๋วก่อนก็ได้หนูให้เขาไปซื้อพาไปซื้อตั๋วก่อนแล้วเดี๋ยว
คือ ไม่หนูว่าไปพร้อมกันดีกว่า
แปะรออยู่นี้
มันน่าจะไกลอยู่อ่ะ ไม่งั้นเขาไม่ต้องพาเราไปหรอก คือแบบตอนเนี้ยเราอ่ะมาที่ MRT ใช่ไหมแล้วเราอ่ะหาที่ซื้อตั๋วไม่เจอทุกคน แล้วไม่รู้จะเข้าทางไหน แล้วมันก็ไม่มีทางซื้อตั๋วนึกออกไหม แล้วเราก็คุยกับเขา แล้วเขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวเขาพาเราไป แต่ตอนเนี้ยพ่อเราเข้าห้องน้ำอยู่ก็เลยแบบว่ายังไม่พาไปนะคะ แล้วเขาแบบว่าน่ารักมาก คือเขาแบบว่าไม่แบบว่าหงุดหงิดเลยอ่ะ เออ คือไม่หงุดหงิดเลยคนที่นี่นะคะ ใจดีมาก เขาบอกว่าเดี๋ยวพาไป คือบอกให้เขาพูดภาษาอังกฤษ เขาบอกว่า you แล้วเขาก็พูดภาษาจีนเลยนะคะ คือพูดภาษาอังกฤษแค่ you เฉยๆ นั่นแหละ เดี๋ยวรอพ่อเข้าห้องน้ำอีก นี่คือ4 ทุ่มแล้วอ่ะ มันแต่ว่าถ้านั่งรถไฟฟ้าใต้ดินไปอ่ะมันก็ไม่นานมากนะคะ ประมาณ4 นาทีก็ถึงโรงแรมแล้ว ไม่รู้ว่าเขาจะปิดหรือยังอ่ะ ทุกคนละอันนี้ก็คือมันเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่เราหมายถึง นี่จะเป็นตัวนี้ ข้างในก็จะมีวุ้นเส้นมีฟองเต้าหู้แต่ว่าวุ้นเส้นเขาจะเป็นวุ้นเส้นแบบอ้วนๆหน่อยอ่ะ อ้วนๆหน่อยเหนียวๆนะคะ แล้วก็กล่องปิดก็คือดีมากๆ อันนี้ราคาจำไม่ได้นะคะว่าเท่าไหร่นั่นแหละ แต่จะบอกว่าถ้าใครที่มาที่เนี่ย กินอันนี้มันจะเป็นแบบว่ามันจะเป็นรสหม่าล่าบวกต้มยำอ่ะคือแบบแซ่บเอาเรื่องนะคะ นั่นแหละฟินอยู่นะ อิ่มด้วย ถ้วยใหญ่นะคะ ก็จะมีสีนี้แล้วก็มีสีแดงด้วย ลองชิมดูนะ เลิศ